อาหารที่ช่วยลดความดันมีอะไรบ้าง หากต้องการลดความดันโลหิตนะคะ ก็ควรเลือกรับประทานอาหารที่ช่วยลดโซเดียม ลดไขมันอิ่มตัว และเพิ่มโพแทสเซียม แมกนีเซียม และไฟเบอร์ ซึ่งมีส่วนช่วยควบคุมความดันโลหิตได้เป็นปกติค่ะ อาหารที่ช่วยลดความดันโลหิตนะคะ ก็อย่างเช่น หนึ่ง ผักใบเขียว อุดมไปด้วยโพแทสเซียม ช่วยขับโซเดียมออกทางปัสสาวะ ก็อย่างเช่นนะคะ พวกคะน้า ตำลึง ผักโขม ผักกาดหอม บรอกโคลี เซเลอรี่ ดอกไม้ฝรั่ง เป็นต้นค่ะ สอง ผลไม้ที่มีโพแทสเซียม และมีวิตามินซีสูง อย่างเช่นนะคะ พวกกล้วย อะโวคาโด ส้ม แตงโม มะละกอ ฝรั่ง ทับทิม จะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว ลดความดันได้ดีค่ะ สาม อาหารที่มีแมกนีเซียมสูง อย่างเช่นนะคะ พวกถั่วต่างๆค่ะ เช่นแอลมอนด์ วอลนัท เม็ดมะม่วงหิมพานต์ หรือจะเป็นพวกธัญพืชนะคะ ก็อย่างเช่นพวกข้าวโอ๊ต เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน เต้าหู้ เป็นต้นค่ะ สี่ ปลาและอาหารทะเลที่มีโอเมก้าสาม ลดการอักเสบในหลอดเลือด อย่างเช่นนะคะ พวกปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน ปลาแมคเคอเรล ปลาดุก เป็นต้นค่ะ ห้า ผลิตภัณฑ์นมไขมันต่ำนะคะ ก็พวกนมพร่องมันเนย โยเกิร์ตไขมันต่ำ ชีสไขมันต่ำ เป็นต้นค่ะ หก กระเทียมและหัวหอม จะมีสารอะลิซินนะคะ ที่ช่วยขยายหลอดเลือด เจ็ด ดาร์กช็อกโกแลต โกโก้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ จะช่วยให้หลอดเลือดนั้นผ่อนคลาย แปด ชาเขียวและชาแตงโม จะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ที่ช่วยลดความดัน อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ เพื่อลดความดันโลหิต ก็อย่างเช่นนะคะ อาหารที่มีโซเดียมสูงค่ะ พวกอาหารแปรรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารกระป๋อง เป็นต้นค่ะ แล้วก็จะมีอาหารทอดและไขมันอิ่มตัวสูงนะคะ พวกของทอดเบเกอรี่ที่ใช้เนยมากๆค่ะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็คาเฟอีนในปริมาณมากค่ะ การรับประทานอาหารนะคะที่สมดุลควบคู่กับการออกกำลังกาย ลดความเครียดและพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ก็จะช่วยให้ควบคุมความดันโลหิตได้ดีขึ้นค่ะ